ไลท์หลอดแล้วครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำไอเทมสำหรับตัวละครที่มีคอร์สฟ้า ตัวละครที่เล่นกิจสองปี ตัวละครที่มีคอร์สฟ้าใหม่ ว่าถ้าเราเล่น Warlock และ Sorcerer เนี่ย เราจะต้องซื้อของชิ้นไหนหรือว่าอัปเกรดของชิ้นไหนก่อนเป็นลำดับแรกๆนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยสำหรับตัวละครที่เล่นกิจกรรม สอง ปี หรือว่าตัวละครที่เล่นกิจกรรมคอร์สฟ้ามานะ ไอเทม starter ที่มีเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรครับคาถา Probation ชุด Temporal Transcendence และก็ costume ใช่ไหม หรือถ้าคุณที่เล่นกิจ สอง ปีก็จะได้ costume วี สอง มาอ่าไม่ว่าจะเป็นวอลหรือซอเนี่ยจะได้ไอเทมเอฟเฟกคล้ายๆกันหมดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับไอเทมสวมใส่ในที่เป็นส่วนอุปกรณ์ทั่วไปอย่าง Temporal Transcendence Set เนี่ยจะให้ลดไล่เรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ให้ลด delay ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึง fix อีก ศูนย์จุดห้า ก็เราจะโฟกัสกันที่ส่วนลดไล่ก่อนนะครับสำหรับสายเวทมนต์บางคนบอกเอ๊ะทำไมเราไม่เน้นเรื่องของพลังโจมตีก่อนครับ คือต้องบอกว่า พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มได้ อย่างเช่นอย่างนี้ใช่ไหม เอ็ม อี ที เค เนี่ย สี่สามหก ถ้าคุณใช้เวทที่ไล่เร็วๆอย่างนี้ หกพันสี่ หกพันห้า ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นเสื้อ Factory เอ็ม อี ที เค เพิ่มมา หนึ่งร้อย หน่วย หกพันสี่ จาก หกพันห้า ขึ้นมาประมาณ หนึ่งพัน กว่าๆ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ็ม อี ที เค ร้อยหนึ่งเนี่ย เพิ่ม damage ได้ประมาณพันหนึ่ง บางคนรู้สึกว่ามันก็มันก็ดีนะ มันแรง บางคนรู้สึกว่า อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แรงไปก็เท่านั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครของเราเนี่ย จะทำยังไง จะใส่ไอเทมชิ้นไหน แต่ผมคงจะพูดได้ว่าไอเทมชิ้นแรกๆที่ค่อนข้างแนะนำก็คือเรื่องของการทำ Light Lord เพราะว่ามันจะทำให้การเล่นของเราง่ายขึ้นมากที่สุดครับ อ่ะ ไอเทม Light Lord เนี่ยเราต้องการอะไรบ้าง คือ starter เนี่ย ถ้าเราใส่เซต Temporal คู่กับเซตฟ้าใหม่ มันจะให้ลดไล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เซตฟ้าเก่าเนี่ย มันจะให้เวลาไล่ทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องหาเพิ่มอีก สี่สิบ หน่วยครับ สี่สิบ หน่วย ไอเทมชิ้นไหนที่แนะนำสมมติใส่เซตฟ้าเก่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หาจากไหนดี แนะนำครับผม คาถาอะไรก็ได้ที่ off spell สี่สี่ เอ็ม อี ที เค จะลดลง นี่นะ สี่สามหก ใส่เป็นคาถาทอน เหลือ สามสองแปด หายไปเท่าไหร่ครับ หายไปเยอะนะ สี่สามหก หายไปเป็น สามสองแปด หายไปร้อยกว่า ร้อยกว่าเนี่ย เยอะนะ เยอะ แต่ถ้าพูดถึง damage ที่หายไป อ่า สมมติเรา ใช้ Crimson Rock แล้วกันนะ อย่างนี้นะ อ่า Probation สามหมื่นสอง และใส่ตัวนี้ นี่พ่อหนุ่มนี่ สามหมื่นสอง กลายเป็น สามหมื่นถ้วน เอ็ม เอ ที เค หายไปร้อยหนึ่ง damage หายไป สองพัน ถามว่าเยอะไหม จริงๆมันเยอะนะ ถือว่าเยอะนะครับ หายไป สองพัน เนี่ยมันถือว่าเยอะ มันอาจจะทำให้คุณไร้หล่อ เอ่อ มันอาจทำให้คุณ one hit หรือไม่ one hit มอนบางตัวได้ แต่การเก็บเลเวลช่วงแรก damage สองพัน เนี่ย แทบไม่มีค่าเลยครับ เพราะว่า monster ช่วงแรกๆ damage เบา ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น คุณสามารถ one hit ไถไปได้เลย แล้วถามว่า เอ้า แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับ ที่เราควรจะเริ่มโฟกัส damage คือช่วงของเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไป ตอนช่วงอยู่ดันแมวที่ทุกคนอยากได้ตัวละคร one hit monster มีเลือดแสนแปด สองแสนขึ้นไปหลังจาก หนึ่งสองห้า แต่ก่อนหน้าจะ หนึ่งสองห้า เนี่ย monster ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแมกมาเลือดหมื่นต้นๆ หมาน้ำตาล โคโบเลือดหมื่นหนึ่ง หุ่นเลือดหมื่นห้า สองหมื่น หมื่นแปด คุณจะค้นพบครับว่า damage เพิ่มลดที่หายไป สองพัน เนี่ย ไม่มีค่าเลยกับการเก็บเลเวลก่อน หนึ่งสองห้า อ่า ก็เลยแนะนำให้เป็นคาถาอะไรก็ได้ที่มัน off spell สี่สี่ แต่ไม่ใช่ว่า เอ้ย สมมติแบบไปเจอมีดครับ สมมติว่า เฮ้ย ผมไปเจอมีดมาเล่มหนึ่ง off spell สี่สี่ มา แบบว่าอย่างเช่นเป็น เอ่อ มีด Combat Knife เพราะมันถูกดี เห็นถูกสุดก็เลยดึงมา อันนี้ damage จะหายไปเยอะ จาก สามหมื่นสองพัน เนี่ย ก็อาจจะเหลือประมาณสัก เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อันนี้มันใส่ crimson โทษ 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 เอาเป็นถอดคาถาออก อ่ะ เอาเป็นถอดคาถาออก อันนี้ก็เบาไป เออ ไม่มีอะไรแล้วเหรอ ไม่มีอะไรที่พอกับมีดได้เหรอ อันนี้ก็เยอะไปอ่ะ มันร้อยเจ็ดห้า เอ่อ ที่มันพอๆกับมีด อ่ะ สมมติสักมีดบวกสิบมาแล้วกัน เอ็ม วี ที เค บวกสักเก้าสิบ แต่เป็น spell สี่สี่นะ เนี่ย สามหมื่นสองพัน มันจะเหลือประมาณ หมื่นสองพัน อันนี้ก็ลดเยอะเกินนะครับ อ่า ก็ลองดูแบบ อันที่มันพอดีกับเราสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ชิ้นแรกเนี่ยเราได้มาแล้ว ลดไล่ ถ้าเกิดว่าใส่ฟ้าใหม่มันจะได้ห้าสิบเปอร์ใช่ไหม ถ้าใส่ฟ้าเก่าจะได้หกสิบ เพิ่มมาจาก spell สี่สี่ มาอีกยี่สิบ ก็จะเป็นเจ็ดสิบกับแปดสิบนะครับ อ่ะ ลำดับถัดไป ไอเทมที่ค่อนข้างแนะนำครับ คือหมวก spell สี่ spell สาม ขึ้นไป spell สี่ ดีมาก ใส่ Dark Illusion หรือว่าถ้าอยากจะใส่ เค เค คุณต้องมีบวกสิบ เพื่อจะได้ลดไล่ยี่สิบเปอร์ แต่ถ้างบน้อยก็จะเป็นพวก Rush Road spell สาม spell สี่ ใส่ลูก Dark อันนี้จะราคาถูกมาก โดยเฉลี่ยก็จะให้ลดไล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆ ถ้าคุณใส่ คอร์สฟ้าอันเก่าแบบนี้ ตอนนี้คุณไร้หลอดแล้วครับ คุณไร้หลอดแล้วครับ ตอนนี้ เห็นไหม ไร้หลอดไปแล้ว ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่อง ดี พี เอส นะครับ หลายคนเนี่ย อ่ะ ต่อจากเรื่องเมื่อกี้คือเรื่องของ damage ที่ทำได้ คือเรื่องของ ดี พี เอส นะ สังเกตไหมว่า damage เนี่ย ผมกด recog อยู่เนี่ย มันจะอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย ขึ้นไปถึง เจ็ดพัน แต่ความเร็วเพิ่มขึ้นถูกไหม แล้วถ้าคุณใส่ Probation เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค มาร้อยหนึ่ง damage เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพันสามร้อย ก็คือเพิ่มมา สามร้อย จาก เอ็ม เอ ที เค แค่ร้อยเดียวครับ ความเร็วในการไล่ไม่ต่างกันมาก เพราะว่าเราทำความเร็วขึ้นมาเยอะแล้ว เห็นไหม ผมก็เลยแนะนำว่าเออลองมาดูเป็นคาถาอะไรก็ได้ที่มันเป็น spell สี่สี่ เรื่อง เอ็ม เอ ที เค หายไปตรงเนี้ยไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ในการเก็บเวลช่วงแรก ต้องไปโฟกัสเรื่อง damage เนี่ยตอน หนึ่งสองห้า ขึ้นไปครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย ถ้าคุณใส่เซ็ตคอร์สฟ้าเก่ามันไร้หลอดใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่เซ็ตคอร์สฟ้าใหม่ มันจะยังเหลือหลอดกระตึงหนึ่งแบบนี้ แก้ได้ด้วยอะไรครับ เครื่องประดับหนึ่งอัน นี่เลยค่อนข้างแนะนำครับ แหวนกิฟช่วงนี้มาแรง ซึ่งคุณต้องการแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากส่วนเครื่องประดับส่วนนี้ ถ้าคุณใส่เข้าไป มันก็จะไร้หลอดทันที ในการใส่เซ็ตคอร์สฟ้าใหม่กับ skill ที่ไม่มี fix cast เกิน ศูนย์จุดห้า วิ เพราะว่ารองเท้ากับมัฟถ้าใส่รวมกันมันจะลด fix ให้ ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น skill ที่มี fix หนึ่งวิ มันจะยังไล่ ศูนย์จุดห้า วิอยู่ ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะ เอ้ยแต่ถ้างบไม่ถึงหรือว่าถ้าแบบเอ้ยเราใส่หมวก spell สามแบบนี้แทนนะครับ มันจะได้หลอดได้ไหมคำตอบก็คือได้ แต่ว่าเราจะต้องเลี้ยงอาริเซลนะครับ ซึ่งอาริเซลเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นปกติมันจะให้ลดไล่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสนิทมันจะให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเนี้ยก็สามารถที่จะช่วยเรื่องลดไล่ให้เราได้ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเฮ้ยอยากจะไล่หลอดล่ะ อยากจะไล่หลอดเพิ่ม fix อีก ศูนย์จุดห้า ที่ถูกที่สุดก็คือเซตอาชีพครับ เซตอาชีพตรงเนี้ยเซตคอร์สสี่ส่วนตรงเนี้ยจะทำให้เราลด fix ได้อีก ศูนย์จุดห้า วิพอดี แต่ว่าเราจะต้องอัพโซเดนเต็ม สิบ ซึ่งมันจะทำให้ทุก skill ของเรานั้นไร้หลอดครับ แต่ยังติด delay อยู่เหมือนเดิม แต่เราจะไร้หลอดได้ทุก skill ที่เป็นของ warlock อย่างนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นไอเทม starter ที่ค่อนข้างดี ทีนี้พอมาพูดถึงราคานะ ราคาของเซ็ต costume เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สองพัน ถึง สี่พัน อยู่ที่ว่าใส่กับคอร์สอะไรมาสวยหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยที่เหลือเนี่ยคือราคาของ สาม ชิ้นที่คุณจะต้องมาค้นหา อย่างเช่น Magic Intent อันที่มัน off ลดไล่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ถ้าอย่างวงที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อมาอันนี้นะ แบบใส่กราฟมาแล้วด้วยนะ มาได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมได้มาประมาณ สิบ กว่า M ครับ สิบ กว่า M ได้ลดไล่ สิบเปอร์นะ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมาหาอันที่มันได้แค่ลดไล่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอดี อันนี้ลดไล่แปดนี่ก็ไม่เกิน ห้าเอ็ม แล้วเนี่ย สี่ เอ็ม เองอ่ะ อ่ะก็เจอนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยที่วงที่ถูกสุดเนี่ยลดไล่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบเจ็ด เอ็ม ใส่การ์ดมาสก้ามาหนึ่งใบนะ แล้วก็สำหรับตัว Rush Road เราก็จะเลือกตัวที่มันเป็น spell สี่ขึ้นไปนะครับ spell สามก็ได้ spell สี่ก็ได้เผื่อคุณเลี้ยงเอลิเซลนะ นี่อย่างนี้เป็น spell สามนะครับ บวกเจ็ด ราคาก็ แปด เอ็ม แต่ว่าปัญหาคือมันใส่วิกเฟนเลียมา ก็จะได้ลดไล่แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะได้ ยี่สิบ นะครับ อย่างอันนี้ก็ สิบ เอ็ม อ่ะ นี่อันนี้ อันนี้ได้ สิบแปด ราคาก็ สิบ เอ็ม ไม่แพงมากนะครับ ประมาณเฉลี่ย สิบ เอ็ม จะได้ลดไล่ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ส่วนหมวก แต่ถ้าบางคนเนี่ยใส่เป็นเซรีน ราคามันจะค่อนข้างสูงเลยครับ และตอนนี้ไม่มีขายในตลาดด้วย ส่วนอาวุธเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ แต่ขอให้มันเป็น spell สี่สี่ คุณจะใส่เป็นคาถามือเดียวอย่าง Thorn Staff ก็ได้ แต่ Thorn Staff ราคามันจะค่อนข้างสูง เพราะว่าอย่าง Thorn Staff spell สี่สี่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ เอ็ม นะครับ ในตอนนี้นะสำหรับตลาดวันนี้นะ เนี่ยมันก็จะเกิน สิบห้า เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม ขึ้นไป หรือว่าจะเป็นแบบ Staff of Death สำหรับชาว Warlock นะครับ ชาว Warlock ก็สามารถใช้ Staff of Death ที่ Off Spell สี่สี่ ได้ แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่มันจะถือโล่ไม่ได้นั่นเอง เพราะว่าเป็นคาถาสองมือ นี่อย่างนี้ spell ห้าสาม อย่างนี้ก็พอได้อยู่ หรือว่าอาจจะแหวกไปใช้คาถาแบบว่าที่ไม่ค่อยมีคนใช้ไปเลยอย่างพวก วิสาดลี่ ซึ่งแน่นอนว่านอกจากไม่มีคนใช้ยังไม่มีคนขายด้วยนะครับ หรือถ้าไม่มีอะไรเลยจริงๆ ก็คือไปใช้พวกมีดบอเซโร่แบบนี้ก็ได้ ที่มัน off spell สี่สี่ มา เพราะว่า เอ็ม อี ที เค มันก็ยังร้อยหนึ่งอยู่ ก็เรียกได้ว่าทำให้เราไลท์หลอดได้ แต่เล่มหนึ่งนี่แพงมากเลยนะ แพงกว่ากระทาทอนเนี่ยเนี่ย ยี่สิบสอง เอ็ม ที่บวกหกอ่ะคุณ โอ้โห แม่งแพงกว่าทอนอีก ทอนบวกเก้าบวกสิบนี่ยังไม่ถึง ยี่สิบ เอ็ม เลย spell สี่สี่อ่ะ และนี่ก็คือไอเทมชุด starter สำหรับวอลและซอนะครับ ที่จะทำไลท์หลอดในช่วงแรก เป็นการอัพของที่ค่อนข้างแนะนำที่สุด คือสำหรับสายเวทนะ การอัพของในเรื่องของไลท์หลอดค่อนข้างแนะนำมากกว่าเรื่องของ damage one hit ในช่วงเลเวลก่อน หนึ่งสองห้า เพราะว่ามันทำง่ายกว่า แล้วมันทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้นเล่นสนุกขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นไกด์วอลหนึ่งละกันเป็นชุด starter เริ่มต้นสำหรับการที่คุณจะเริ่มเล่นตัวละครสายเวทชุดแรกๆ แต่หลังจากนี้หลังจาก หนึ่งสองห้า หลังจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ มันจะเปลี่ยนเป็นโลกอีกใบหนึ่งครับสำหรับสายเวท คุณจะต้องมีการโมไอเทมทั้งตัวชุดใหญ่ เพราะว่าพูดได้เลยว่า damage แค่เนี้ย สามหมื่น สี่หมื่น อย่างเงี้ย ผมพูดได้เลยนะว่ามันไม่เพียงพอครับ ในการเล่นคอนเทนต์ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไป ต่อให้คุณยิงได้ดอกละ ห้าหมื่น ก็ตาม คุณต้องยิงถึง สี่ นัด ต่อให้คุณยิงได้ถึงดอกละ เจ็ดหมื่นหกพัน คุณก็ต้องยิงทั้งหมด สาม นัด ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่พอครับ ในการเล่นคอนเทนต์ช่วงหลัง คุณจะต้องมีการอัปเกรดของเพิ่มอีกเยอะ การแค่ไลท์หลอดได้ ไม่ได้ทำให้เราสามารถแบกคอนเทนต์ไปจน end game ได้ ตอน end game คุณต้องเปลี่ยน ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันอีกทีตอนคอนเทนต์ end game นะครับว่าเราจะต้องอัปเกรดไปใช้ของอะไรสำหรับสายเวท ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่า เอ้า แล้วเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปทำแค่ของ warlock เองของซอล่ะ ผมจะบอกว่าของซอไม่ใช้เซตเดียวกันเลยครับ คุณไม่ต้องเปลี่ยนเลย <laughs> คุณไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับ ของซอเนี่ยใช้เซตเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวผมไปให้ดู นี่ครับ และนี่ก็คือตัวซอนะครับ เห็นไหมว่าไอเทมเซตเดียวกันเลย ใส่คอร์สฟ้าใหม่ด้วย นี่นะครับ ใส่คอร์สฟ้าใหม่ ลดไล่สิบเปอร์ รวมกับเซตนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ อันนี้เพิ่มเป็น เจ็ดสิบ อันนี้เพิ่มเป็น เก้าสิบ อันนี้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย ไลท์หลอดแล้วครับ เห็นไหมครับ ไลท์หลอดแล้ว โดยที่ใส่เซตไอเทมเดียวกัน ใส่เซตเดียวกันเลยครับ วอกับซอ แล้วซอเนี่ยยังมีข้อดีกว่าก็คือ คืออะไรรู้ไหม skill diamond มันไม่มี fix cast ครับ ทำให้คุณสามารถไลท์หลอดได้เลยตั้งแต่แรก และถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้ Psychic Wave Psychic Wave มี fix อยู่ที่ ศูนย์จุดหก วิ คุณจะเหลือเวลาไล่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วิครับ ซึ่งตรง ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ยสามารถชดเชยด้วยการใส่ปาก Foxtail ได้ ทำให้ลด fix ลงไปอีก ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที แล้วคุณก็จะสามารถ Psychic ไลท์หลอดได้ พร้อมกับ diamond ไลท์หลอด ภายในงบประมาณที่ถูกมากๆ อย่าอย่างนี้เลยครับ combo สอง skill ได้เลยในการเล่น sorcerer ด้วยต้นทุนงบที่ค่อนข้างถูกเลยครับ ถามว่าถูกขนาดไหนก็ถ้าคำนวณจากของที่ผมมีนะ อ่า หัวสิบ คาถายี่สิบ เครื่องประดับอีกสิบ ก็จะเป็น สี่สิบ เอ็ม สามารถเริ่มต้นไลท์หลอดได้ด้วยงบ starter สี่สิบ เอ็ม นะครับ ทั้ง Warlock และ Sorcerer แต่มันจะสามารถทำให้คุณเล่นได้ง่ายแค่ช่วงแรกเท่านั้นครับ เพราะว่าอย่าง damage Psychic ไม่แรงมากนะ อย่าง damage Diamond ไม่แรงมากนะ ประมาณไม่ถึง สองหมื่น หรือ สองหมื่น กว่าๆนะครับ ซึ่งมันทำให้เราจะต้องอัปเกรดไอเทมอีกทีตอนคอนเทนต์ mid game ช่วงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไป และไปอีกทีหนึ่งตอน high end ก็คือช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ในอนาคตนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือคอนเทนต์การอัพของ Warlock และ Sorcerer ที่จะเริ่มต้น starter ยังไงในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณ member ทุกคน donator ทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนเข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ไปครับผม อย่าลืมกด sub กันด้วยนะ